สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละ 3ครับ ยังไม่เสร็จ ได้ถอดออกไปแล้วครับ โอ้ นี่ครับ ไหนเนาะ มันจะอยู่ยังไงอะ ไม่รู้ซีลตัวไหนมันรั่วนะ ตัวไหนบ่รั่ว ฝั่งไหนอะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4น่าจะฝั่งนี้ น่าจะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ซีลตัวนี้ครับ มันรั่ว นี่ ก็ได้ถอดเอาไปซื้อแล้ว โอ้ ทางนี้ว้าวุ่นอยู่ นู่น เดินไปซ่อมคันในบ่นั่นนะ นู่น โอ้ เจ้าร็อกกี้ก็เสร็จยัง ประกอบเสร็จแล้วครับ หมดแล้วนะครับนี่ เหลือเดินสายลม น่าจะสายลม พวกนี้ก็ประกอบเสร็จแล้ว น่าจะเหลือสายลมครับ โค้ก เดี๋ยวจะเอาลองไปขัดยางดู ว่ามันจะดำเปล่า รถเข้าเยอะครับ ไอ้นั้นก็น่าจะอะไร เปลี่ยนลูกปืนใหม่หรือเปล่าครับ ก็นอนอยู่นี่ประมาณ 3 คืนกับ 3 วันแล้ว มาอยู่ตั้งแต่วันเสาร์ เสาร์ตอนเย็น อาทิตย์ จันทร์ อังคาร 3 วัน โอ้ รถ มีแต่หัวลากเลย นั่นรถจีน อีซูซุ อีซูซุ 320 นี่ นั่นนี้น่าจะ 320 เหมือนกัน นี่รถน้ำมัน <laughs> ดูดน้ำมันขาด ดูดน้ำมันเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> น้ำมันยังตกค้างอยู่นั่นเลย อันนี้น่าจะเป็น UD 307 GWE 307 UD อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี โอ้ เขาเล่นทำแบบนี้เลย แล้วเอาตู้เย็นครับมาใส่ ตู้เย็นไว้ใส่ของ คืออยู่ครับนี่ ดู คืออยู่นะ ผมน่าจะทำแบบนี้เหมือนกันมั้ง น่าจะทำแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูรถผมอะ นี่ครับ แล้วเราก็ ถ้าทำนะ ทำตัวนี้ใช่ไหม เราก็ต้องตัดตัวนี้ให้มันลงไปอีก อันนี้มันดูจะสูงไปหน่อย ใส่ข้างล่าง เชื่อมตรงนี้เลย เดี๋ยววัดดู หนึ่งคืบไปนิดหนึ่ง หนึ่งคืบกับอีกนิดหนึ่งนะ อันนี้ก็จะต่ำประมาณนี้ ต่ำเกินมั้ง แล้วตัวนี้ก็ต้องตัดออก ถ้าใส่นะ ตัวนี้ก็ต้องตัดออก ค่อยดูก่อน ยังไม่แน่ใจครับ ยังไม่แน่ใจเลย จะได้ไปวิ่งไหมเนาะนี่ เถ้าแก่ไม่รู้จะบ่นยังไงเนาะ ยังไงบ่ เอาเป๊ปซี่ครับทา ก็ไม่ค่อยดำนะ ดู ได้สั่งไอ้น้ำยาขัดยางกับเฮียเข้มแล้วครับ แกว่าของหมด ยังไม่มาส่ง เพราะว่า โอ้ ก็ว่าแกลลอนละ โอ้ ลิตรละ 200 เท่าไหร่เนาะ 250 เปล่า ที่แกบอกผม ผมก็เอาลิตรหนึ่ง ก็รอแต่ช่างเขาซ่อมให้นะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะไปซื้ออะไหล่อยู่ แล้วก็น่าจะไปซ่อมคันอื่นด้วย น่าจะตอนเย็นแหละ ได้มั้ง ถ้ามันยังหนักอยู่ ไอ้นี้ผมไม่รู้ว่าเลยว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรอีก ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ